ที่ประเทศกัมพูชาสถานการณ์เกี่ยวกับนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชน และนักเคลื่อนไหวด้านการเมืองก็ถูกจับตามองนะคะว่าจะมีสถานการณ์อย่างไรในช่วงที่เปลี่ยนผ่านมาสู่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็คือนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตซึ่งการไปกล่าวปราศัยกล่าวสุนทรพจน์ต่อเวทีสหประชาชาติก็ทำให้นานาชาติจับตามองว่าดูเหมือนจะเป็นไปในเชิงบวกนะคะสถานการณ์น่าจะดีขึ้นแต่ที่จริงถ้าไปดูสถานการณ์ในกัมพูชาก็ยังพบว่ายังน่าเป็นห่วงอยู่มากติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
นักวาดการ์ตูนเชิงเสียดสีถ่ายทอดเรื่องราวการถูกทำร้ายจากคำให้สัมภาษณ์ของนีนาคเกษตรกรและนักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชา ที่ให้สัมภาษณ์กับ Radio Free Asia ถึงเหตุการณ์ที่เขาและภรรยาถูกทำร้ายร่างกายโดยกลุ่มคนสวมหมวกกันน็อก8คนเมื่อ 12 กันยายนที่ผ่านมาใกล้กับกรุงพนมเปญ นีนาคเชื่อว่ากลุ่มที่ก่อเหตุไม่ใช่แก๊งอันธพาลแต่เป็นกลุ่มที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเพราะดำเนินการเป็นขั้นตอนและมุ่งทำร้ายถึงชีวิต และเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เกี่ยวข้องกับกรณีที่เขาวิจารณ์หน่วยงานของรัฐ โดยเฉพาะโครงการที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร ตัวเขาเองยังได้โพสต์ร้องเรียนไปยังฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ขอให้มีการติดตามและดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเกิดเหตุทำร้ายร่างกายนักเคลื่อนไหวและสมาชิกพรรคฝ่ายค้านกัมพูชาในรูปแบบเดียวกันนี้ไม่ต่ำกว่า 50 คน
ចាស់ត្រចង់
ระหว่างการเดินทางเยือนสหรัฐของฮุนมาเน็ต
សម្ដេចធិបតី ក៏បាន ជម្រាបជូន ឯកឧត្តម អគ្គលេខាធិការ ថា
ได้เข้าพบกับอันโตนิโอ กูเตเรส
រាជរដ្ឋាភិបាលក្នុង សារនៃជំនួប រវាង សម្ដេចមហា បវរធិបតីហ៊ុន ម៉ាណែត
เลขาธิการสหประชาชาติ โดยฮุนมาเน็ต ย้ำว่ากัมพูชา
នាយករដ្ឋមន្ត្រី នៃ ព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា បាន
ได้เดินหน้าพัฒนาสิทธิมนุษยชนอย่างต่อเนื่อง
និងដែល ជាចំណែក នៃការខិតខំ ប្រឹងប្រែង និងគាំទ្រ ពីសំណាក់ 1567
และยึดหลักนิติธรรม พร้อมลงนามต่ออายุสำนักงานสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติในกัมพูชา
ត្រូវ នឹងថ្ងៃទី 21 ខែកញ្ញាឆ្នាំ 2023នា ទីស្នាក់ការកណ្ដាល អង្គការសហប្រជាជាតិ នៅទីក្រុង ញូវយ៉ក សហរដ្ឋអាមេរិក
เพื่อส่งสารถึงท่าทีของกัมพูชา ในการแก้ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน
សម្ដេច មហា បវរធិបតី ហ៊ុនម៉ាណែតនា
ขณะที่เหตุการณ์ทำร้ายนักเคลื่อนไหวและฝ่ายค้านกัมพูชาในไทย ก็ยังคงไม่มีความคืบหน้าในการจับกุมตัวผู้ก่อเหตุ
We are worried and very concerned about myself or and also my colleagues, especially they are now staying in Thailand. We seeking refugee as a political refugee. Yes, and in the past, maybe the last month, you have a lot of events like beating our activists that stay in Thailand, beating the worker, they are Working in the Thailand or something, yeah.
นักเคลื่อนไหวและฝ่ายค้านกัมพูชาในไทย แสดงความกังวลที่ประเด็นสิทธิมนุษยชนไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุย ระหว่างการพบกันของสองผู้นำไทยกัมพูชาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา พร้อมร้องขอให้รัฐบาลใหม่ของไทย อย่าปล่อยให้มีการทำร้ายนักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชา
បារម្ភយ៉ាងខ្លាំងអំពីសុវត្ថិភាពក៏ដូចជាភាពភ័យខ្លាចដែលឃើញនាយករដ្ឋមន្ត្រីទាំងពីរហ្នឹងដែលគាត់មានជំនួបហ្នឹងគឺពួកខ្ញុំមានក្តីបារម្ភគិតថាសុវត្ថិភាពពួកខ្ញុំនឹងមិនមានទេភាពភ័យខ្លាចរបស់ពួកខ្ញុំនឹងកាន់តែកើនទ្វេដងដោយសារតែខ្ញុំគិតថាគាត់ដឹងច្បាស់ថានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រទេសកម្ពុជាគឺជានាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលផ្ដាច់ការហើយកុម្មុយនីសបំផុតអញ្ចឹងនៅពេលដែលឃើញជំនួបរបស់ពួកគាត់ខ្ញុំគិតថាពួកខ្ញុំប្រាកដជាគ្មានសុវត្ថិភាព។
ไม่เฉพาะข้อเรียกร้องต่อสถานการณ์การทำร้ายร่างกาย และการละเมิดสิทธิมนุษยชน ต่อนักเคลื่อนไหวและฝ่ายค้านกัมพูชา ทั้งในไทยและในกัมพูชา คณะกรรมการนิติศาสตร์สากลหรือ ICJ ยังได้ออกแถลงการไปยังกระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคม และกระทรวงยุติธรรมกัมพูชา ให้ถอดถอนหรือปรับแก้ส่วนสำคัญในร่างกฎหมายว่าด้วยความมั่นคงไซเบอร์ ซึ่ง ICJ มองว่าร่างกฎหมายฉบับดังกล่าว เปิดทางให้รัฐบาลสามารถเข้าถึงระบบปฏิบัติการและข้อมูลของผู้ใช้งาน โดยใช้คำว่าข้อมูลที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อความมั่นคงของชาติ หรือความสงบเรียบร้อยของประชาชน ICJ ประเมินว่าหากนำร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวมาใช้ จะทำให้มีความเสี่ยงต่อการคุกคามสิทธิมนุษยชน การแสดงความเห็น และจะยิ่งทำให้ชาวกัมพูชา เสี่ยงต่อภัยคุกคามทางไซเบอร์ Chalanthorn Yothasamut Thai PBS รายงาน